หันตัวเลขตัวหนังสือขึ้นข้างล่างเฉียงชี้ขึ้นข้างบน โยนลงไปแล้วก็แผ่นรอง แผ่นคาร์ด แผ่นรอง แผ่นคาร์ด แผ่นรอง เนี่ยคราวนี้ลงร่องมาละ แผ่นคาร์ด พอดีเป๊ะเลย ทึบ ให้มันลงร่องนะครับ ตัวนี้ เป็นกิฟ กดล็อกไปอีกทีล็อกไว้ละ คราวนี้ก็ใส่เหล็ก กิฟล็อกอีกทีอีกชั้นนะครับ กดลงเข้าไปเลย โอเคตรวจความเรียบร้อยนะครับลงร่องดีหรือยัง หมุนดู โอเคเรียบร้อย อย่าลืมนะครับชโลมน้ำมันด้วยนะครับเวลาประกอบ ตามพวกลูกปืนเนี่ยประกอบไปเลยเทไปเลยครับ แต่แผ่นคาร์ดชุดคาร์ดอะเรา คาร์ดตัวในอะเดินหน้าเราก็ชโลมน้ำมันแล้ว คาร์ดถอยหลังไม่ได้ชโลมชโลมไปเลย ต่อไปเราก็จะประกอบชุด control เกียร์นะครับเป็นพวกดึงเกียร์เมื่อกี้ผมทำ mark ตัวนี้หล่นนะ ริมตัวนี้หล่น ต่อไป นี่ ใส่ผิดมันก็จะไม่ลงอะครับ ประมาณนี้ กบชุดนี้ไป นี่ control ตัวดึงเกียร์ไอตัว ดึงเกียร์ครับดึงเกียร์ไปดึงเกียร์มา เดี๋ยวใส่ชุดนี้ไปก่อน โอ้ย ตัวนี้ผมก็แกะล้างนะครับ ลงหรือยังลงแล้ว ทีนี้ ใส่นี่ครับมันขยับโยกได้ เสียบให้มันตรงร่อง มีตัวไหนอีก ตัวนี้อีก ชุบ ตัวนี้เหรอตัวนี้น่าจะมาเกาะอยู่ริมนี้นะ เกาะตรงปลายนี้ครับเป็นร่อง เพื่อจะเป็นการโยก น็อต ตัวนี้น่าจะเป็นน็อตตัวยาวเดี๋ยวใช่เปล่าไม่ใช่ น็อตยาวอยู่ตัวนี้ครับนี่ริมนี้ น็อตยาวมีอยู่3ตัว ตัวนี้ด้วย ตัวนี้ด้วยแหละตัวนี้ด้วย น็อตยาว นอกนั้นน็อตสั้นหมดเลยครับ